รื้อออกหมดเลยใช่ไหมคะ
รื้อ ออกศาลาหลังเดิมเพื่อให้
อ่า
เป็นที่ ป้องกันภัย
จ้ะ
โยมจะได้มาพักพาอาศัยได้เวลาสร้างศาลาหลังนี้แล้ว
ค่ะ
ต่อไปนั่นบ้านเรานี่น้ำจะต้องท่วมประจำเนี่ยมันถึงพื้น กุฏิอาจารย์
อาจารย์ดูค่ะไอ้หนูดูในเฟซอาจารย์อยู่
นั่นดิ
มินเมเลยได้เข้ามาไหมอาจารย์เนี่ยเข้ามาแล้วอาจารย์พักกันไหนล่ะ
ถึงเข้ามาเลยดิ เข้ามาดิ ก็เดือดร้อนก็ไปขึ้นชั้นสอง
โอ้อาจารย์ขึ้นไปอยู่ทางนู้น
แต่ว่ามันขึ้นไม่มากหรอกเพียงแต่เอาย้ายขึ้นชั้นสองย้ายที่มาพักด้วย
จ้ะตอนแรกเห็นเหมือนไม่ขึ้นตอนแรกที่อาจารย์นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
ยัง นั่นมันลงแล้วไง
อ๋อมันลงแล้ว
แต่ถ่ายตอนนั้นตอนขึ้นมาไม่ได้ถ่ายเลยแล้ว
เนี่ย
หัวจะมันจะไปขึ้นใหญ่
กำลังเครียดเนี่ย
กว่ากำลังเครียดว่าขึ้นไปถึงไหน
<laughs> แต่ว่าอาจารย์รอบสองน่ะหนูเห็นแบบว่าอาจารย์แบบว่าทำดีขึ้นเด้ที่ว่าทำถนนตรงกลางอ่ะเอามันดีขึ้นตอนแรกถ่วมหมดเลยใช่ไหมอาจารย์แต่ว่าพอรอบที่สองอาจารย์มีถนนไง จ้ะ
ปั๊บไปเรื่อย
ใช่อันนี้ก็
นะ
มาทำบุญที่กับอาจารย์เนาะ
ไปย้ายมันไปไหนอยู่
อาจารย์ก่อน งั้นเดี๋ยวหนูก็กลับวันนี้แล้วจ้ะอาจารย์สาธุค่ะ
ดีละ จ้าจ้าจ้าโชคดีจ้า ดีละแต่ประชาสัมพันธ์บอกเขา
จ้า แล้วหนูก็ กลับประมาณบ่ายๆแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันจะมาช่วงไหนจ้าอาจารย์
โชคดีโชคดี
สาธุค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ อ่ะไม่ได้ถ่ายเขา
แต่เขามาดูข้างในหลังวันนี้ยัง
ยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเลยอาจารย์เปิดให้เขาแล้ว
เขาก็เปิดตลอดเวลา
อ๋อใช้งานได้แล้ว
ใช่แล้วงานศพเมื่อวานนี่ก็ใช่แล้วแหละก็เปิดแล้วแหละ
แต่ แต่ว่าเห็นแต่ ที่ว่าอาจารย์ลงเฟซว่าทำความสะอาดตอนนั้นน่ะ
อ๋อนี่งานศพวันก่อนนี่ก็ทำ
อ๋อเอาไปใช้ตรงนู้นแล้ว
นี่ถ้ามีหลังจากศาลานี่ก็ต้องใช้ศาลานั่นแหละ
จ้ะ ก็คือตรงนี้
วันนี้ ชั้นสองก็ใช้ได้
จ้ะ
ไม่นานจะใช้ได้แล้วชั้นสอง
อันนี้วันนี้อาจารย์ไม่ไปไหน
อยู่
อยู่นี่
ไม่ไปไหนแล้ว
อาจารย์พักผ่อน ฉีดยากี่เข็มแล้วอาจารย์
สาม
โอ้อาจารย์มุดสามเข็มแล้วเข็มที่สาม
เข็ม
เข็มที่สามอาจารย์ฉีดอะไรอ่ะ
มีแต่เอตตาทางนั้นเลยสามเข็มเนี่ย
เนี่ยสามเข็มหนูว่าสองเข็มแต่ว่าอีกอันนึงยังไม่ได้ฉีดเลยยังไม่ได้ฉีดยังไม่รู้เลย
เอตตาเอตตาเอตตาเหมือนกัน
อ๋ออาจารย์ฉีดสามเข็มแล้ว
ต่อไปก็ต้องเป็นไฟเซอร์โมเดอร์นาเลยนะ
ฉีดสามเข็มแล้วอาจารย์จะไปเข็มสี่เนี่ย
ต้องสี่เข็มนั่นเลย
แต่ว่าฉีดถ้าฉีดสลับเขาไม่แนะนำให้ฉีด
ขออาจารย์เอสตาอย่างเดียว
เข็มสามเลยอาจารย์
เอตตาสามเข็มเลย
เขามาฉีดให้กันนี่ใช่ไหมอาจารย์ ตอนแรกอาจารย์ไม่สบายนะ
ไปฉีดก็นวลไทยสองเข็ม
อ๋อ
มาฉีดก็นี่เข็มที่สาม
อ๋อมาฉีดเข็มที่สาม แล้วเข็มที่สี่อาจารย์ฉีดแล้ว
ยัง
ยังแม่จ๋าอาจารย์พักก่อนนะคะหนูกลับ
จ้า
เดี๋ยวจะไปถ่ายศาลานี้ จ้าค่ะ
จะไปมันมืดก็ เปิดไฟได้มีปิกไฟไปนะ
อืม อ๋อจ้ะ เดี๋ยวมาใหม่